ครับวันนี้ก็เนาะเป็นวาระที่ดีนะครับในการที่มาแถลงให้แฟนคลับแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนนะครับได้เห็นว่านี่ซีรีส์คุณได้ไปต่อกำลังจะมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างว่า
คนนึงพูดเยอะ สองคนพูดเยอะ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 ไม่ใช่ไม่
ก็แอบตื่นเต้นว่า ผลงานจะออกมาเป็นยังไงแล้วทุกคนจะชอบไหมอะไรเงี้ย
จริงๆพอวันนี้ได้ดูแล้วมันเป็นไปตามที่เราคิดไหมครับผมกับภาพในหัว
ไม่แอบเลยนะเมื่อกี้
ก็จริงๆเกือบ100%เป็นแบบที่คิด เลยแล้วก็อาจจะเกินความคาดหวังของตัวเองไปด้วยซ้ำตอนได้ดูตัดต่อ
ครับจริงๆวันนี้มันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนน้ำจิ้มเล็กๆที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาชิมดูว่าอ๋อเรื่องราวมันจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ไปต่อกับซีรีส์เรื่องนี้หลังจากจบดูตัวอย่างจบนะ
อืม
จริงๆความพิเศษ
ครับผม
มาตรฐานสูงแล้ว
ของเรื่องนี้ค่ะมันจะแตกต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นๆที่เราเคยเห็นผ่านๆมา
ครับ ครับก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าด้วยความที่ทางช่อง3ติดต่อมาเนาะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าช่อง3เวลาทำคอนเทนต์อะไรเขาค่อนข้างให้ข้อคิดแก่ผู้ชมด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็เช่นกันนะครับจริงๆเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนจะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงนะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามีอะไรแฝงเยอะมากด้วยความตั้งแต่ชื่อแล้วคุณได้ไปต่อ
อืม
คำนี้สามารถเล่นอะไรกับประเด็นหลายๆประเด็นได้เยอะมากเลยครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่ามันมีเรื่องของ coming of age นะครับในการที่เราได้เรียนรู้ตัวเองจริงๆคนที่ดูเรื่องนี้ครับสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วก็สามารถ
ใช่
คิดว่าดูแล้วเราจะสามารถนึกย้อนถึงอดีตของตัวเองได้เยอะมากครับผม
อืม
แล้วก็มีเรื่องของแบบ การตัดสินใจเนาะ
อืมแล้วก็มีเรื่องของอาชีพ
อืม
ที่มีอยู่ ในซีรีส์ซึ่งอาจจะมากกว่าหนึ่งอาชีพด้วย
ผมว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าซีรีส์วายเนี่ยก็มีหลากหลายรสชาติมากเลยซึ่งผมคิดว่าคนน่าจะคิดถึงรสชาตินี้มากๆครับที่ มันดูมินิมอลแล้วก็อบอุ่นใจแล้วก็ให้อะไรแก่เราเวลาดูอย่างเงี้ยครับผม
อืม
มันจะแตกต่างจากความเป็นนิยายยังไงบ้างพอมาเป็นในเรื่องของละคร
ส่วนใหญ่เป็นไปตามนิยายครับแต่แล้วก็มีการขยายตาม เล็กน้อยให้ มีความลื่นไหลทางการทางซีรีส์ทำให้เป็นซีรีส์อย่างเงี้ย
แล้วก็ปรับให้เข้ากับบริบททางสังคมมากขึ้นด้วยครับผม
ใช่ ใช่
อย่างตอนนั้นช่องสามเขาให้โจทย์มาว่าอะไรครับผม
ช่อง3ใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของทางช่อง3ตามขนบเนาะเราก็คิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะหาเรื่องไหนมาแล้วทีนี้เขามีนิยายมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับสิ่งที่เขาอยากจะได้เขาก็อยากจะให้คนดูมีความสุขในการดูแล้วก็ให้แง่คิดคนดูอย่างที่ผมบอกไปครับซึ่งมันตอบโจทย์มากๆครับ
กับการทำโปรเจกต์นี้ จริงๆมันจะต้องทำแล้วมันต้องมีลายเซ็นของช่องสามถูกไหมหรือว่าต้องเป็นลายเซ็นแบบมิติใหม่ของเราเลยหรือว่า
ผมคิดว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวครับ ผมว่าช่อง3เขาก็มีโจทย์ของเขาเราก็ ทางเราเองเนี่ยดูมันดิมันดีเนี่ยก็มี standard ของเราที่แบบก็มา co มาคุยกันให้ลงตัวก่อนทำครับผม
อืม
แล้วก็ ครับความยากง่ายใช่ไหมครับก็มันก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกของทางช่อ่ง3ด้วยวิธีการทำงานก็จะแตกต่างกันแล้วก็แบบนักแสดงคือเราปกติเราจะทำงานกับแบบ
ใช
น้องร่วมค่าย
ในสังกัด
ใช
ในสังกั่ดอันนี้เราก็จะแบบกับนักแสดงแบบทางช่องสาม
ใช่ ช่องสาม
ไม่งั้นให้พูดถึงพระนายก่อนว่าเป็นยังไงบ้างกับคู่นี้
จริงๆต้องให้กล้าพูดแต่อย่างผมมาผมเจอตอน casting ตั้งแต่วันแรกก็จะรู้สึกว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบ
อ่า
พัฒนาการแบบว่าสูงมากเกี่ยวกับในวงการนี้เนี่ยผมว่าเนี่ยในการวางตัวหรือการตอบคำถามแล้วก็น้องมีความเป็นตัวเองสูงมากแล้วก็
ด้านไหนด้านไหน ด้านไหน
คุยกับก้าตลอดก็คือน้องจะค่อนข้างจะมีพื้นฐานในการแสดงที่ดีมากๆแล้วก็ทำการบ้าน
มีความเหมือนหรือต่างจากในนิยายไหมคะแบบ
ใช่
character ตัวจริง
มีทั้งเหมือนและก็ต่างครับ
เอาต่างก่อน
มีทั้งเหมือนและก็ต่าง
เอาต่าง
เหมือนไม่เป็นไรเอาต่างก่อน
ในพระปัจจุบันก็จะมีความต่างเรื่องจริงๆก็เรื่อง character แหละฮะพอมันมี character มาคุมตัวน้องไว้น้องก็จะต้องมีวิธีการคิดแบบ character ตัวละครอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยการใช้ชีวิตก็ว่าวัยของตัวละครกับวัยน้องใกล้กัน ก็เลย บวกน้องกับตัวละครเข้าไปก็ว่ามันก็เป็นมิติใหม่ ที่สวยงามแล้วก็ลงตัวสุดๆ
อ่ะอย่างคู่โน้นเรา
บ้าน
อันนี้คือเป็นคู่ที่มีอยู่ในนิยายแล้วก็มีคู่ที่มา
เพิ่มมา
เพิ่มจากนิยายก็มีการเขียนเอาจริงๆก็คือ คนเขียนบทเขาคือเขียนมาได้กลมกล่อมอยู่แล้วแล้วเราก็มาขยายตัวน้องอีกทีนึงว่า ปกติก็จะชอบคุยกับน้องๆทั้งหมดทั้ง4คนว่ามีความคิดเห็นยังไงกับซีนเหล่านั้นหรือว่าตัวละครเหล่านั้นอะไรเงี้ย น้องก็ให้ความคิดเห็นมาแล้วก็ ว่าคนละรส หมายถึงว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรสฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรสเนาะรสอะไรอ่ะ
รถอะไร
รสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสอะไรจริงๆทุกคู่มีทุกรสเลยค่ะ
แล้วใครดื้อกว่ากัน
เนาะ
โอ้ยง่ายเลย
เอ้ยถามเจาะถามเจาะมาก
ง่ายเลย
ไม่ได้ชี้นำแค่ถาม
โอเค
ยากเลย
เออ
ฮะ
อย่าสบตาอย่าสบตา
หนูไม่รู้เหรอฮะ
เลิกลักเลย
จริงๆเนาะน้องๆคือ น่ารักค่ะแล้วก็
การบอลพูด
เลือดออกอะครับ เลือดออกที่ปากอะครับ
ตามรายวัน
กล้าเลือดออก
เอาจริงๆความซนของน้องความดื้อของน้องในกองเป็นสีสันที่ทำให้หนูมีความสุขในการทำงาน
อ๋อสดใส
ใช่แล้วก็ทำให้ทีมงานมีความสุขในการทำงานด้วย แต่หนูก็ไม่รู้ว่าน้องมีความสุขหรือเปล่า
มีความสุขนะ
มีความสุขครับครู
มี
เรื่องตบปากแล้วกัน
เนี่ย
แล้วป๊อปปี้อ่ะ
ครับผม
พี่ลาเป็นไงบ้าง
ป๊อปปี้ก็เจอป๊อปปี้มาหลายเรื่องมากๆแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ป๊อปปี้แปลกใจเหมือนกันป๊อปปี้เดินเข้ามาคุยก็เครียดเรื่องนี้เนาะว่าแบบ
เครียดครับ
มันไม่เหมือนกับเรื่องที่เล่นๆมาทั้งหมดอะไรเงี้ยมันมีวิธีการเล่น ที่เป็น comedy แบบใหม่แล้วก็ป๊อปปี้จะต้อง switch character ที่มันแตกต่างกันทั้งสองแบบคือเป็นคนสนุกมากๆแต่พอไปในโหมดทำงานอะไรเงี้ยป๊อปปี้ก็ต้องแบบซีเรียสมากๆอะไรเงี้ย
อ่ะไม่งั้น
ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ
อ่ะป๊อปปี้อธิบายว่า character ของเราเป็นไบโพล่าหรือเป็นอะไร
แล้วเรามี
อะไรนะฮะ
character เราเป็นไงคือขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าไง
คือสำหรับผมนะผมว่าปรึกษาครูก้าบ่อยเรื่องนี้เพราะว่าที่ผ่านๆมาอย่างที่ครูก้าบอกเลยผมเล่นก็คือตลกสุด
อ่ะ
ผมจะมี mindset ว่าการเล่นละครสำหรับผมมันคือเล่นให้เป็นตัวเองและสนุกที่สุด
อ่า
แต่สำหรับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความ real เข้ามาเกี่ยวข้องมันเลยทำให้รู้สึกว่าการเล่นของเราที่เราเคยเล่นมาตรฐานเดิมอ่ะมันเล่นแบบนี้ไม่ได้เพราะคนดูอ่ะเขาประเมินว่ามันก็ต้องมีความจริงเข้าไปอยู่ด้วยมันต้องเห็นถึงความจริงจังของชีวิตของมนุษย์คนด้วยอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมรู้สึกว่ามันต้อง blend เข้ามาในร่างกายผมเยอะมากตอนที่เล่นเป็นหมอเล่นเป็นบทจริงจังซึ่งมันก็จะมีซีนที่ไม่เล่นแล้วรู้สึกไม่ happy เลย เล่นจบยังปรึกษาครูเลยมันดีไหมเนี่ยที่ผมเล่นไปมันดีไหมครูบอกดีแล้วผมไม่ดีเหรอวะ ผมก็เครียดนะเอาตัวผมเครียดแต่พอได้ถามกับหลายๆคนที่เราพอเราเข้าไปเล่นด้วยแล้วเงี้ยผมรู้สึกว่า เออทุกคนก็ support ดี
อืม
แล้วทุกคนก็บอกว่ามันโอเคแล้วมันดีแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อการเล่นแบบมิติเนี้ยมันเป็นมิติที่ค้นหาใหม่ได้ในคุณได้ไปต่อเลยสำหรับเรื่องนี้ครับผม
ใช้เป็นมิติใหม่ของเรา
เป็นมิติใหม่สำหรับผมเลยครับใช่
เออ
เพิ่งรู้ว่าพี่ไม่เคยจริงจังมาก่อน
เออ
อ่ะ JuniorFluke เป็นไงบ้าง
โอ้ย พูดดีอยู่แล้ว
อธิบายความเป็นเราในซีรีส์หน่อย เรา
ความเป็นตัวเองในซีรีส์ผมว่าอันนี้มีความใกล้เคียงกับผมมากเลยคือความกวนของตัวละคร
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ทุกคนเห็นด้วย
ทุกคนเห็นด้วย
ไม่คิดเลยเหรอ
ในระดับหนึ่ง <laughs> มีความกวนในระดับหนึ่งใกล้เคียงกันใช่แต่ว่าถ้าช่วงวัยเด็กของอาชีวิตเนี่ย จะมีความผมมองว่ามีความ introvert หน่อยๆ
อืม
ใช่เป็นคนติสต์ติสต์อย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ค่อยเป็นผมคิดว่าผมไม่เป็น introvert แต่ว่าถ้า
คิดเองหรือเปล่า
ผมไม่ใช่คนติสต์ขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าพอวัยโตมามีความ ร่าเริงขึ้นสนุกสนานกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะใกล้เคียงนะแล้วก็เป็นนักแสดงระดับ500ล้านก็แบบดัง
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเคลมตัวเองได้เหรอ
ชอบชอบ
พูด พูดพูดทุกรายการเลย
ชอบ พูดจริงแล้ว
พูดทุกรายการเลย
ข้ามไปที่ฟุกเลย
ไม่ฟุกเดี๋ยวเราก็ขิงได้เป็นแบบซีรีส์วายที่ดังที่สุดในปีนี้ไป
โอ้ย
อุ้ยหน้าชาเลยพูดเสร็จแล้ว
อันนี้ขึ้นเขียงจริง
โอ้โห
ขึ้นเขียงรอ
ไม่พูดเดี๋ยวพูดให้นะ
เอาเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ คล้ายๆตัวละครก็คล้ายๆผมเหมือนกันครับผมมีความใกล้เคียงก็เอา นิสัยออกมาเล่นตัวจริงออกมาเล่นบ้าง ครับผมก็ดีใจครับที่ได้ครูก้ากับพี่ออฟ มาได้ทำงานร่วมกันก็ คือ อย่างผมเนี่ยผมอยู่กับตัวละครเยอะผมรู้ว่าแบบมันในบทมันเขียนไงแต่ผมรู้ว่าตัวละครมันเหมือนแบบไม่อยากทำแบบนั้นก็เลยก็ปรึกษาครูก้าเขา ก็ให้คำปรึกษาที่ดีครับ
ทาง บ้านกับ
ก็ดีครับ
เป็นไงบ้าง
ครับ
คู่เราเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆผมว่าพอเราได้บทมาแล้วลองแบบเข้ากันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสองคนสลับกัน
ใช่ใช่ใช่ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมอะต้องเล่นเป็นแบบว่าคนที่ร่าเริงและเด็ก ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมโตกว่าแฟรงกี้
แล้วผมก็ต้องเล่นเป็นคนที่โตที่สุดในความคิดของผมแล้ว ครับแล้วแต่ว่ามันก็จะมีแอบความเป็นซนของผม อยู่แล้วครับ ก็คิดว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วกัน
ครับ
ครับผม
ก็จะสลับกัน
สลับกัน
เห็นว่ามีความเพิ่มมาจากนิยายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงบ้างเพิ่มอะไรมายังไงบ้าง spoil หน่อย
ผมว่า spoil ได้
เพิ่มหนึ่งคน
spoil ได้เหรอครับ
เพิ่มหนึ่งคนเลย
ผมหนึ่งคนเลยครับ
คือเพิ่มหนึ่งคน
แล้วก็จะมีแบบว่า service แฟนๆมีซีนที่แบบว่ามุ้งมิ้งกันหรือมีซีนที่แบบว่าทำให้ตัวละครเรามีเนื้อมากขึ้นครับ
คู่เราจะหวีดได้เบอร์ไหน
ผมว่าต้องถามคนดูนะจริงๆถ้าถามผมอะแล้วก็จิกหมอนกันแล้วอะ ครับ
อ่ะฝากหน่อยเดี๋ยวตอนแรก19
ครับก็ฝากซีรีส์คุณได้ไปต่อนะครับ วันที่ 19 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เวลา
4ทุ่ม45ครับ
ทุกวันจันทร์ครับออกทางช่อง 3 กด 33 ครับ ดูมือถือกด3 plus ครับผม
ครับทุกวันจันทร์นะครับผมย้อนหลัง
ย้อนหลังทาง Netflix ครับผม
ครับก็ฝากด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆนะครับ คิดว่ายิ่งดูยิ่งแบบไปต่อแน่นอนครับ
ครับ
เน้นจบสวย
เล่นจบสวย